สวัสดีครับ เอ่อในแวดวงสาธารณสุขบ้านเราเนี่ย การสื่อสารที่ทั้งเร็ว แล้วก็ต้องแม่นยำด้วยนี่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วไปหมด
ครับ แต่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะมากจริง ๆ ครับ ก็จัดกระจายไปหมดเลย ไหนจะเอ่อข่าวปลอม เพจปลอมไลน์ปลอม ที่เราเห็นเห็นๆกันที่มันสร้างความสับสนวุ่นวาย
อืม จริงค่ะ แล้วปัญหาพวกนี้มันกระทบประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรเราโดยตรงเลยนะคะ เสียเวลาไปกับการเคลียร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง แทนที่จะได้ไปโฟกัสงานหลัก
ใช่เลยครับทำให้บุคลากรอย่างเราๆนี่เสียเวลาจัดการเรื่องพวกนี้ไม่น้อยเลย วันนี้เราเลยจะมาลองดูกันครับว่า มีเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้บ้าง ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น ลดภาระลงได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องมือที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ MOPH CCM นะครับ หรือ Customer Communication Management ที่เป็นส่วนหนึ่งของ MOPH Digital Health Platform ของกระทรวงเรา
ค่ะ MOPH CCM ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ ก็คือเป็นเครื่องมือจัดการการสื่อสารที่เขาออกแบบมาเพื่อช่วยองค์กรสาธารณสุขโดยเฉพาะเลยค่ะ ให้สื่อสารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ประสิทธิภาพนี่หมายถึง
ก็คือทั้งเร็ว แม่นยำ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือปลอดภัยค่ะ ให้มันสอดคล้องกับกฎหมายอย่าง พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ แล้วก็พรบไซเบอร์ พรบคอมพิวเตอร์พวกเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ เรื่องความปลอดภัยกับกฎหมายนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ แล้วในแง่การใช้งานจริงล่ะครับ มีอะไรที่แบบเป็นจุดเด่นที่จะเข้ามาช่วยปลดล็อกการทำงานของบุคลากรเราได้บ้างครับ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือความสามารถในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ละเอียดมาก ๆ ค่ะ ที่เรียกว่า segmented communication นะคะ
Segmented Communication
ใช่ค่ะ คือเราสามารถใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วจากระบบหลัก ๆ อย่าง เอช ไอ เอส หรือข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล พี เอช อาร์ หรือแม้แต่เลข ซี ไอ ดี มาช่วยกำหนดได้เลยว่า จะส่งข้อมูลนี้ให้ใคร
หมายถึงว่าเราเลือกได้เลยว่าจะส่งให้แผนกไหน กลุ่มโรคอะไร หรือคนในพื้นที่ไหนอย่างนั้นหรอครับ
โรค พื้นที่หรือกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ทำให้เราส่งข้อมูลที่ตรงกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ลดงานส่งข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือส่งผิดกลุ่มไปได้เยอะเลยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าถ้ามีเรื่องระบาดเฉพาะพื้นที่ หรืออยากให้ความรู้ป้องกันโรคเฉพาะกลุ่ม ก็ส่งตรงไปได้เลย แบบนี้ลดงานลดความสับสนไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วยังรองรับเนื้อหาได้หลายรูปแบบด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา แต่เป็นรูปภาพวิดีโอ หรือพวก rich message ที่เป็นรูปใหญ่ ๆ มีปุ่มให้กด หรือ card message ที่เป็นชุดการ์ดข้อมูลสวย ๆ ก็ทำได้
ทำให้การสื่อสารมันดูน่าสนใจขึ้น ไม่น่าเบื่อ
ค่ะ แล้วก็ยังสื่อสารแบบ real time แล้วก็ interactive ได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ส่งออกไปทางเดียวจบ อาจจะมีการแจ้งเตือนฉุกเฉินหรือให้ผู้รับโต้ตอบเบื้องต้นได้
อ๋อ ไม่ใช่แค่ one way communication
ค่ะ แล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากสำหรับองค์กรเลยก็คือ มันมีกระบวนการอนุมัติเนื้อหาหรือ Content Approval Process ก่อนที่จะเผยแพร่ออกไปด้วยค่ะ
อ๋อ ต้องมีคนอนุมัติก่อน
ใช่ค่ะ อาจจะมีแอดมิน แอล วี หนึ่ง เป็นคนสร้างเนื้อหา แล้วก็มีแอดมิน แอล วี สอง เป็นคนตรวจสอบอนุมัติอีกที เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องน่าเชื่อถือจริง ๆ ลดความผิดพลาดที่อาจจะต้องมาตามแก้ไขกันทีหลังได้เยอะเลยค่ะ
อืม มีทั้งกำหนดเป้าหมายแม่นๆ เนื้อหาน่าสนใจ มีคนช่วยตรวจก่อนส่งอีก ฟังดูมีศักยภาพมากครับ ทีนี้ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้นหน่อย ฟีเจอร์ทั้งหมดเนี้ยครับ มันจะเข้ามาช่วยพลิกโฉมการทำงาน หรือว่าช่วยลดภาระให้บุคลากรในเครือข่ายของเรา ในทางปฏิบัติได้ยังไงบ้างครับ อยากให้เน้นที่ประโยชน์ต่อบุคลากรเราโดยตรงเลย
ได้เลยค่ะ อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ด้านการจัดการผู้ป่วยเนี่ย เราใช้ ซี ซี เอ็ม แจ้งเตือนนัดหมาย แจ้งคิว แจ้งผลแลบ หรือแจ้งสถานะการส่งยา หรือแม้แต่ส่งคำแนะนำสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลหรือ personalization ให้ผู้ป่วยได้เลย
อ๋อ แบบนี้ก็คือลดเวลาที่เจ้าหน้าที่ต้องมานั่งตอบคำถามซ้ำๆ หรือโทรตามเรื่องพวกนี้ไปได้เยอะเลยสิครับ เอาเวลาไปดูแลเคสที่ซับซ้อน หรือให้คำแนะนำอื่นๆ ได้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ หรืออย่างด้านการประสานงานภายในหน่วยงาน หรือกับเครือข่าย จากเดิมที่อาจจะใช้ไลน์กรุ๊ปบ้าง โทรศัพท์บ้าง ส่งเอกสารบ้าง
ใช่ครับ บางทีก็หลายช่องทางจนงง
ค่ะ ลองนึกภาพเราใช้ ซี ซี เอ็ม หรือระบบที่เชื่อมต่อผ่าน เอ พี ไอ กับ ซี ซี เอ็ม เนี่ย แจ้งเตือนการส่งต่อผู้ป่วย แจ้งตารางเวร หรือแจ้งการจองทรัพยากรสำคัญสำคัญอย่างเตียง เอ็ม ไอ ซี ยู ว่าว่างไหม หรือแจ้งการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนการทำงาน การเรียกคืนยาหรืออุปกรณ์ หรือแม้แต่แจ้งประชุมอบรมเฉพาะทาง มันก็จะตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น รวดเร็วขึ้น
ลดขั้นตอนการโทรศัพท์ตามหรือส่งเอกสารไปได้เยอะเลยนะครับ จากที่เคยต้องคอยตามในกรุ๊ปไลน์หรือโทรเช็คทีละคน อันนี้น่าจะทำให้งานประสานงานมันคล่องตัวขึ้นเยอะเลย
แน่นอนค่ะ รวมถึงด้านการจัดการข้อมูลแล้วก็ลดข่าวปลอมด้วยนะคะ เราใช้ ซี ซี เอ็ม นี่แหละค่ะ ส่งข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้องยังกลุ่มเป้าหมายโดยตรงเลย เช่น กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือประชาชนในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ใช้เป็นช่องทางหลักในการแก้ข่าวปลอมอย่างรวดเร็ว
อันนี้สำคัญมากเลยครับ ช่วยลดภาระเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยตอบคำถามแก้ข่าว แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้หน่วยงานเราด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนด้านการบริหารจัดการอื่น ๆ ก็ยังใช้ได้อีกนะคะ เช่น ส่งแบบประเมิน แบบสำรวจ แจ้งเตือนการส่งรายงาน หรือประชาสัมพันธ์โครงการ หรือแจ้งช่องทางร้องเรียนต่างๆ ผ่านช่องทางนี้ช่องทางเดียวเลย
ก็จะช่วยรวมศูนย์ข้อมูลลดการใช้กระดาษได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพได้อีกทางหนึ่งเลย
ฟังแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า MOPH CCM เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือส่งข้อความธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยบูรณาการกระบวนการทำงาน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้จริง ๆ ช่วยให้บุคลากรสาธารณสุขอย่างเราๆทำงานได้สะดวกขึ้นเยอะเลย ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นลงไปได้มากจริง ๆ ครับ จะได้มีเวลาไปโฟกัสกับงานที่สำคัญกว่า
ค่ะ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็น่าสนใจมากนะครับ อยากจะขอเชิญชวนบุคลากรหรือหน่วยงานต่างๆ ที่กำลังฟังอยู่ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะนำ MOPH CCM ไปปรับใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานในส่วนไหนของเราได้บ้าง เพื่อประโยชน์ทั้งต่อองค์กร ต่อตัวบุคลากรเอง แล้วก็ต่อประชาชนผู้รับบริการด้วยครับ
ค่ะ ดิฉันขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ลองมองในหน่วยงานของท่านดูค่ะ ว่ามีกระบวนงานตรงไหนอีกบ้างที่คิดว่า MOPH CCM น่าจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ หรือว่าการสื่อสารในรูปแบบไหนที่เราจะเอามาใช้เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพในยุคดิจิทัลนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเจาะลึกเรื่อง MOPH CCM กันในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ